อารมณ์ของคุณมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการควบคุมประสบการณ์ของคุณอย่างมีสติรับรู้ และแน่นอนว่ามันยังจำเป็นอย่างยิ่งต่อการรักษาประสบการณ์ในชีวิตที่เปี่ยมสุขเอาไว้อีกด้วย ในแบบเดียวกันกับที่คุณจะไม่ทำให้ปลายนิ้วของตัวเองไร้ความรู้สึกเพื่อให้มันตอบสนองต่อความร้อนน้อยลงหรือไม่ติดสติกเกอร์หน้ายิ้มลงบนแผงหน้าปัดรถเมื่อปิดมาตรวัดระดับน้ำมันเอาไว้เพราะคุณไม่ชอบเห็นเวลาที่น้ำมันหมดนั่นแหละ คือคุณจะไม่สวมหน้ากากให้กับความรู้สึกของตัวเอง โดยแกล้งทำเป็นว่ารู้สึกแตกต่างจากที่ตัวเองรู้สึกจริงๆในขณะนั้น เนื่องจากการเสแสร้งแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจุดในการดึงดูดทางการสั่นสะเทือนของคุณเลยแม้แต่น้อย กระบวนการเดียวที่คุณจะทำเช่นนั้นได้ ก็คือเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณส่งออกไป ทางการสั่นสะเทือน และพอคุณเปลี่ยนมันแล้วความรู้สึกคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เวลาที่คุณนึกถึงเหตุการณ์จากประสบการณ์ในอดีตขึ้นมาได้ คุณคือพลังงานที่มุ่งเน้นเรื่องนั้นอยู่ เวลาที่คุณนึกภาพบางสิ่งบางอย่างที่อาจเกิดขึ้น ในอนาคต และแน่ละเมื่อคุณสังเกตเห็นบางสิ่งในตอนนั้น คุณก็คือพลังงานกำลังมุ่งเน้นเช่นกัน มันไม่ได้แตกต่างกันเลยว่าคุณกำลังเพ่งความสนใจไปที่อดีตปัจจุบันหรืออนาคตเพราะยังไงยังไงคุณก็ยังเป็นพลังงานที่กำลังเน้นในเรื่องนั้นๆอยู่ดีแล้วจุดสนใจหรือจุดโฟกัสก็จะทำให้คุณส่งการสั่นสะเทือน ที่เป็นจุดในการดึงดูดออกไป เวลาที่คุณใช้เวลาครุ่นคิดระลึกถึงหรือจินตนาการบางสิ่งบางอย่าง การสั่นสะเทือนจะถูกกระตุ้นอยู่ภายในตัวคุณ ถ้าคุณกลับไปยังความคิดนั้น นั่นคือคุณไปกระตุ้นการสั่นสะเทือนนั้นอีกรอบ ยิ่งคุณกลับไปหาความคิดนั้นบ่อยๆเท่าไหร่ การสั่นสะเทือนก็จะยิ่งเป็นที่คุ้นเคยมากขึ้น และกระตุ้นได้ง่ายขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งมันกลายเป็นรูปแบบที่โดดเด่นของการสั่นสะเทือนภายในตัวคุณในที่สุด และขณะที่มันมีบทบาทที่สำคัญขึ้นในรูปแบบของการสั่นสะเทือนของคุณ สิ่งต่างๆที่เข้ากับมันได้ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาในประสบการณ์ของคุณ มีวิธีที่แน่นอนอยู่2วิธีในการทำความเข้าใจว่าสิ่งที่คุณส่งออกไปทางการสั่นสะเทือนคืออะไร คุณจงสังเกตถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประสบการณ์ของคุณ คือในชีวิตของคุณ คุณมีประสบการณ์อะไรที่เกิดขึ้น เนื่องจากสิ่งที่คุณเพ่งความสนใจไป และสิ่งที่เกิดขึ้นจะเข้ากันได้ในทางสั่นสะเทือนเสมอ และสังเกตว่าคุณรู้สึกเช่นไร เนื่องจากอารมณ์ของคุณจะส่งผลสะท้อนอันสม่ำเสมอมาให้คุณจากสิ่งที่คุณส่งออกไปทางการสั่นสะเทือน และจุดในการดึงดูดของคุณ เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษทีเดียวเมื่อคุณเริ่มสร้างความสัมพันธ์เกี่ยวกับสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกมาโดยตลอดและสิ่งที่ปรากฏขึ้น คุณคิด คุณรู้สึก มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณปรากฏขึ้น เนื่องจากในการตระหนักได้อย่างมีสติรับรู้นั้น คุณจะสามารถจงใจดัดแปลงความคิดของคุณ เพื่อดึงดูดบางสิ่งบางอย่างที่น่าพึงใจ ยิ่งกว่าเก่าเข้ามาได้ แต่แง่มุมที่น่าพอใจที่สุดของการสร้างอย่างจงใจนั้น มาจากการที่คุณไว ขอย้ำนะคะ ไวต่อความรู้สึกที่ได้จากความคิดที่คุณคิดอยู่ในขณะนั้น เพราะนั่นทำให้เป็นไปได้ที่คุณจะปรับความคิดที่ให้ความรู้สึกแย่ให้กลายเป็นความคิดที่ให้ความรู้สึกดี และด้วยเหตุนี้จึงเป็นไปได้ที่จะปรับปรุงจุดของการดึงดูดของคุณก่อนที่อะไรที่ไม่เป็นที่พึงปรารถนาจะปรากฏขึ้น มันง่ายกว่าเยอะเลยที่คุณจะจงใจเปลี่ยนทิศทางความคิดของตัวเองไปสู่สิ่งที่ให้ความรู้สึกที่ดีกว่า ก่อนจะมีสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาในทางรูปธรรมปรากฏชัดขึ้นในโลกสามมิติ แล้วคุณจะเข้าใจว่าการสร้างอย่างเจตนานั้นเป็นเรื่องของการจงใจนำทางความคิดของคุณไปในทิศทางที่ให้ความรู้สึกดี คุณจะรู้สึกถึงความน่าพึงใจของการจงใจเลือกความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกดีแล้วจะเพลิดเพลินกับการสังเกตเห็นสิ่งที่ให้ความรู้สึกดีที่ต้องปรากฏ ความรู้สึกดีที่จะต้องปรากฏขึ้นตามมา คุณยังจะถึงขนาดพบกับความพึงพอใจอยู่บ้างจากการรับรู้ถึงความคิดที่ให้ความรู้สึกที่ไม่ดีนัก แล้วก็สังเกตเห็นสิ่งที่ไม่ดีนักซึ่งจะปรากฏขึ้นตามมา เนื่องจากตอนนี้การตระหนักได้อย่างมีสติรับรู้ถึงกฎแห่งการดึงดูดอันทรงพลังของคุณได้มอบความรู้สึกของการมีอำนาจควบคุมให้แก่คุณนั่นเอง แต่หากปราศจากการสร้างความเกี่ยวพันระหว่างความคิด และความรู้สึกของคุณกับสิ่งที่ปรากฏขึ้น คุณก็จะไม่มีอำนาจควบคุมต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในประสบการณ์ของคุณอย่างมีสติรับรู้ ในเนื้อหานี้นะคะก็คือ สรุปง่ายๆเลยนะคะว่า ความรู้สึกกับความคิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการมีสติรับรู้ตามความรู้สึกมันเป็นเรื่องสำคัญ ที่ศาสนาพุทธสอนไว้ได้ดีมากนะคะ ก็คือการเจริญสตินั่นเอง ก็คือให้เรารู้ว่าเราคิดอะไรอยู่ รู้สึกอย่างไรอยู่ ด้วยการฝึกนั่งหลับตา ก็คือพอคุณหลับตาปุ๊บคุณจะเห็นความสำคัญของสมาธิหรือการมีสติทันที คุณจะเห็นเลยว่าความคิดของคุณจะฟุ้งไปทางไหนคิดถึงเรื่องอะไร แต่เวลาเราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เราอาจจะเผลอไปการสัมผัส กับประสาททั้ง5ของเราทำให้ความคิดและความรู้สึกของเรา มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งใจและเราไม่ได้จงใจสร้าง มันเป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องสัมพันธ์กัน เมื่อคุณตระหนักรู้ว่า ความคิดกับความรู้สึก ของคุณมันจะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คือประสบการณ์ เราจะต้องระวังทุกๆความคิดของเรา ซึ่งในบทต่อๆไปใน EP ต่อๆไปนะคะ ครูก็จะบอกว่ามีวิธีการอะไรบ้าง อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันไว้นะคะ เพื่อจะได้รู้วิธีการปรับเรื่องของอารมณ์ อันนี้ครูอยากให้ทุกคน เรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าเรื่องของอารมณ์สำคัญ อารมณ์เท่ากับอนาคตของเราเลย เราจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ ขอบคุณมากสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอให้มีความสุขสนุกสนาน แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ มีอะไรสงสัยอยากให้ขยายเพิ่มเติมหรือว่าอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ สำหรับ EP นี้เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย